ทททำงาน
นี่คือคำพูดแรกของน้องฝรั่งเศส ปะ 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 โอ้พระเจ้า เขาจะพูดคำแรกแล้ว ปฏิวัติ หมดกันลูกตัวเอง
เฮ้ยในที่สุดวันนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วสินะ อืม เจ้าหนูน่ะทำอะไรอยู่น่ะ นี่เจ้าหนูนายทำอะไรอยู่
เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยเจ้าหนู เอาไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้
ก็ผมไม่อยากออกอ่ะ
เดี๋ยวมีก็แทงนายหรอก
ทุกคนโจมตีมันเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอหรือ
อเมริกานายก็พูดเบาๆหน่อยสิ
มีเรื่องอะไรเหรอเฮ้ย อิตาลีนะมาอยู่ฝั่งนั้นได้ไงเนี่ย
แล้วรัสเซียอยู่ฝั่งนั้นได้ไงเนี่ย
ไหนเราสัญญาแล้วไง
นี่อิตาลีนายอุตส่าห์มาอยู่ฝั่งฉันนะช่วยทำประโยชน์หน่อยดิ
นี่อิตาลีนายอุตส่าห์มาอยู่ฝั่งฉันนะช่วยทำประโยชน์หน่อยดิ
ไอ้หน้าอกนั่นน่ะมันไม่ใช่ของจริงหรอก
ได้เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
เออ
เห็นไหมล่ะที่รักมันคือเวทมนต์นะ
พวกมึงทำเสืออะไรกันตรงนั้น